นักวิทยาศาสตร์ เขาพิสูจน์เกี่ยวกับระบบคลื่นสมองมาแล้วนะคะทุกคน แล้วนักจิตวิญญาณหลายๆคนเนี่ยเขาก็พูดเรื่องนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้านู่นแล้วนะคะเขารู้มาก่อนแล้วเพียงแต่ว่าวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ไม่ได้ไม่งั้นเขาจะมีการสอนการนั่งสมาธิฝึกการคิดของคนเราเหรอคะสมัยอดีตนะคะแต่ปัจจุบันนี้ มันมีการ พิสูจน์ออกมาแล้วทางวิทยาศาสตร์นะคะผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกเนี่ยเขาก็ใช้หลักกฎแรงดึงดูด มาสอนกันแล้วก็ได้ผลก็เหมือนกับที่รองเคยได้ให้เคล็ดลับไว้เวลาคุณอยากสำเร็จอะไรนะให้คุณคิดถึงภาพแห่งอนาคต self image คุณต้องมี นะคะแล้วก็พูดถึงเทคนิค3ฉากที่คุณจะต้องทำตาม step ไปนะแล้วสิ่งไหนที่คุณควรโฟกัสมากที่สุด สิ่งที่ควรโฟกัสมากที่สุดคืออะไร นะมันถึงจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้ นะอันเนี้ยเอาเคล็ดลับมาบอกให้เพิ่มเติมนะคะเป็นน้ำจิ้มให้นิดหนึ่งนะแต่จริงๆเราเคยสอนไปเยอะมากแต่ถ้าจะโยงให้ชัดให้คุณได้เห็นภาพชัดๆเลยเนี่ย มันจะต้อง ลงมือทำ นะลงมือทำลองดู และระบบการจูนคลื่นสมองการจูนพลังมหาปัญญาของคุณอ่ะมันจูนแบบไหนจูนคลื่นอัจฉริยะของคุณน่ะคุณจะจูนยังไงนะคะอันนี้ก็เคยสอนไปแล้วนะคะไปย้อนดูคลิปได้แต่ถ้าใครแบบโห อยากลัดขั้นตอนอยากสำเร็จรวดเร็วฉันอยากสำเร็จแล้วฉันอยากเริ่มแล้วฉันจะสอบแล้วสอบง่ายๆสบายชิวๆเรื่อยๆแล้วได้ผลลัพธ์แบบที่รองเป็นมาก่อน นะคะก็ลงคอร์สเรียนกับรองได้เลยนะคะถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้ ฝากติดตามเพจ Kru Preeya ผู้สร้างครูด้วยนะคะลิงก์ของเพจอยู่ด้านหน้า TikTok นะคะคุณก็สามารถที่จะกดลิงก์แล้วก็ไปทักแชทไปกดติดตามในเพจแล้วก็ทักแชทไปได้เลยนะคะจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรก็สามารถที่จะถามได้นะคะติดขัดตรงไหนเล็กๆน้อยๆเนี่ยรองก็จะให้คำแนะนำไปได้เลยนะคะแต่ถ้าใครต้องการแบบเต็มรูปแบบ สอบติดชัวร์ 100% นะคะก็ลงคอร์สเรียนเป็นคอร์ส VIP ได้เลยนะคะคอร์ส VIP นะคะยังอยู่ราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะตอนนี้นะเดี๋ยวก็จะปรับแล้วนะคะหลังจากวันที่15ราคาก็จะปรับเป็นปกติ นะคะสำหรับคอร์ส VIP ก็การันตีผลลัพธ์เลยนะคะว่าคุณต้องสอบติดสอบได้ในครั้งนี้นะคะแล้วก็รับจำนวนจำกัดนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะต้อง train เป็นตัวๆเลยเพราะว่าเราจะวิเคราะห์ส่วนตัวโดยเฉพาะใครที่ติดปัญหา ติวแล้วก็แล้วสอบก็แล้วหลายครั้งนะคะแล้วก็ยังสอบไม่ติดสักทีถ้าหวังผลให้สอบติดเลยครั้งนี้นะคะครั้งสุดท้ายของคุณนะคะก็ลงคอร์สเรียนออนไลน์กับรองได้นะสำหรับคอร์สเรียนออนไลน์นะคะสอบรับราชการทุกตำแหน่งนะคะเพราะรองบอกแล้วว่ารองไม่ได้มานั่งติว ไม่ได้มานั่งติวว่าเนื้อหานี้นะคุณต้อง อ่านให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องอะไรยังไงนะอย่างเงี้ยไม่ได้ติวแบบนั้นบอกแล้วว่าทุกคนมีเนื้อหาดีๆอยู่กับตัวแต่จะให้เคล็ดลับไปว่าอ่ะคุณควรที่คุณจะสอบตำแหน่งไหนอ่ะคุณต้องเจาะตรงนี้นะคุณมีเนื้อหาหรือยังคุณไปหาเนื้อหาไหนมาบ้างให้มันครบจริงแล้วคนส่วนใหญ่มีเนื้อหาหมดแล้วนะคะแต่ก่อนที่รองจะโคชชิ่งส่วนตัวก่อนที่รองจะติวเข้มส่วนตัวให้กับใครก็แล้วแต่นะคะรองต้องรู้จักคนคนนั้นก่อนว่าคุณมีพื้นฐานแบบไหนเคยสอบมาแล้วกี่ครั้ง นะแล้ว ที่ผ่านมาผลการสอบเป็นยังไงบ้างคุณมีจุดเด่นของคุณตรงไหน แล้วคุณต้องพัฒนาตัวเองตรงไหนคุณรองจะต้องคุยกับทุกคนแบบนี้ทุกคนวิเคราะห์เป็นรายบุคคลนะคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นการโคชชิ่งส่วนตัวตัวต่อตัวแบบนี้เลยเจอหน้าแบบนี้เลยหรือถ้าใครไม่สะดวกก็โทรคุยนะคะแล้วรองก็จะมีการติดตามอยู่ตลอดนะคะว่า คุณตาม step หรือยังคุณต้องเริ่มแบบนี้นะ1ก่อนที่จะเริ่มอ่านหนังสือนะรองก็จะวิเคราะห์เสร็จนะคะแล้วบอกทิศทางเลยว่าคุณต้องปรับตรงนี้นะคุณเริ่มตรงนี้นะอะไรที่คุณต้องทำบ้างรองก็จะบอกไปเป็น step เลยนะคะพอ step ที่1ผ่านนะคะต่อไปคุณทำอะไร2 3 4จะขั้นตอนให้คุณเลย วางกรอบวิเคราะห์ให้คุณเลยแล้วคุณแค่มีหน้าที่ทำตามอย่างเดียวค่ะเดินตามอย่างเดียวโดยที่คุณไม่ต้องสงสัยอะไรเลยคุณคิดอยู่อย่างเดียวว่าคุณจะสอบรับราชการได้ชัวร์คิดเรื่องนั้นเรื่องเดียวเลยจริงๆและทำตามขั้นตอนที่รองได้บอกไปนะคะอันนี้มั่นใจได้เลยว่าคุณจะต้องสอบได้อย่างชัวร์เลยนะคะสำหรับใครที่อยากลัดขั้นตอนอยากสำเร็จไปเลยนะคะก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนคอร์สลงคอร์สอะไรต่างๆได้เลยสำหรับคอร์สสอบรับราชการทั่วไปนะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่ราคา 9,900 บาทนะคะใครสนใจก็ลงได้เลยนะคะส่วนราคาคอร์ส VIP การันตีผลลัพธ์ว่าคุณต้องสอบติดสอบได้ชัวร์ นะคะสอบไม่ติดคืนเงินถ้าคุณทำตาม step ทำตามขั้นตอนแล้วมันไม่ได้เลยจริงๆนะคะสุดๆจริงนะคะก็คืนเงินไปเลยนะคะแต่ต้องสอบได้ชัวร์อยู่แล้วเราจะมีวิธีการทำยังไงก็ได้ให้คุณสอบได้อย่างแน่นอนนะคะในสำหรับคอร์ส VIP นะคะตอนนี้อยู่ที่ราคาโปรโมชั่นนะคะทุกคนนะคะถึงวันที่15เท่านั้นอยู่ที่ราคา 29,000 บาทนะคะถ้าใครสนใจก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะลิงก์ของเพจอยู่ที่ด้านหน้า โปรไฟล์ TikTok นะคะกดลิงก์เข้าไปแล้วก็กดติดตามเพจไว้แล้วก็ทักแชทไปได้เลยนะรายละเอียดแต่ละคอร์สเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวหรือใครติดขัดอะไรยังไงมีคอร์สอะไรบ้างนะคะ รองก็จะถามคุณก่อนเบื้องต้นนะคะว่าคุณเหมาะที่จะลงคอร์สไหนนะคะก็จะมีหลายๆอย่างนะคะจนก็จะมีแนะนำให้จะตั้งแต่คุณก่อนที่คุณจะอ่านหนังสือเลยนะคะแล้วก็อ่านยังไงมีวิธีแบบไหนไปจนกระทั่งสอบสัมภาษณ์เลยนะคะแล้วก็วันสอบของคุณด้วย